นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาแข่งรถกันนะฮะ
ไปไปเดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นภาคที่4นะฮะ ไม่ถือว่าเป็นภาค เป็นเลยกัน วันนี้ผมจะมาทดสอบนะฮะ
เป็นเสริม
เอารถมาแข่งกันนะฮะ ระหว่างคันนั้นกับคันนี้คันไหนจะแรงกว่ากันนะฮะ เอาเดี๋ยว พร้อมไหม
พร้อม
เส้นทางคือสุดสะพานนี้นะฮะ
สุดจะป้านี่เหรอ โอเค
นะฮะ เราจะมาแข่งกันทางตรงนะฮะ
ห้า
ให้ผมพูดก่อนเลย
สี่ สาม สอง หนึ่ง เอออ้าว โอ้ยพี่โช โกงว่ะ โกงกลับเลยกลับสิครับกลับสิครับ
เอามา
มา
เอาแล้วนะฮะ เราจะแข่งใหม่นะฮะ รถเมื่อกี้รถผมออกตัวแรงนะฮะ
โกง เดี๋ยว
3 ผมพูดเองก็ได้ 2 1 ไป
โอ้ยโอ้ย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เออ
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อ นอนนอนอ๋ออ๋อ อ๋อเอ้ยตะเลิด
ไปต่อเลยครับ
อ๋อ
เอา
นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปซ่าถนนใหญ่ก่อน วันนี้เรามาแป๊บเดียวนะฮะ
ไป
เดี๋ยวเราไปซ่าแป๊บนึงนะ อ๋อ เฮ้ย
ไปผิดทางนึกว่าไปทางนี้
โอ้ย เกือบคว่ำไปนะฮะ
โอ้ยชน
มาหาผมเร็ว
ไปเลยผมยึกทันอยู่แล้ว ผมไล่ตันอยู่แล้ว
แน่ใจ มา
เออโอ้ย
มาแซงผมไม่ได้
โอ้ย
โอ้นอน อ๋อนะฮะ นี่ผมเพิ่งซื้อมาสดๆเลยนะนี่
ใช่เหรอ
เฮ้ย เจอรถ เอ้า เสียหลักนะฮะ
อ๋อพ้น อ๋อนอนนอนนอน ถึงแล้ว เอ้ย มาดู
มา เจอรถเจอรถเจอรถข้างบน
เฮ้ยเจอรถ
อุ้ย รถแบบเก่าผมเลย เดี๋ยวเราต้องต้อนสักหน่อย นี่
โอ้ย เอาไงครับ
ตามสิครับ รถกระบะเปล่า รถตำรวจอะ เอามันลงไปคว่ำแล้วฮะ
ใช่ โอ้ยโดนโดนโดน โดนพี่ด้านล่างมาเร็วมาเร็วด้านล่างอะที่ผมอยู่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ปืนยิงเอง ปืนยิงเอง
เก็บรถดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอคนครับ
ยิงดิไม่รู้ปืนผมเป็นอะไรมันยิงเอง
เฮ้ยเฮ้ย เด้อเจอคน
เมาค้างนะฮะเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้
โดนเรียบร้อย
ใคร
ยัง
ภูมิรู้มันยัง
มันอะเกือบแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวไปช่วย
โดนไปหลายนัดเลย
เห็นละ
เออรอแล้ว
อุ้ยกระแทกให้แล้วเร็วๆมายิงดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาให้มายิงก็ไม่ยิง
ผมก็ยิงมันอยู่เนี่ย
ตายยัง
ตายแล้ว
ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถ
กระสุนจะหมดแล้วครับ
ก็บอกว่าขึ้นรถแล้วค่อยไม่ซื้อเร็ว
โอ้ยเออ
กูบอกไม่ฟัง
เออแล้ว
เห็นไหมเป็นไง
ผมกดขึ้นรถแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เหยียบรถไม่ได้เอ้ย ไม่ทัน เอาละผมก็จบพาร์ทนี้เพียงเท่านี้นะฮะไปละบ๊ายบาย
อ่า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เอาเฮ้ย
ไปไหน อ๋อแล้วพี่ไปไหนอ่ะอ๋อ
เอา มุมมองที่2นะฮะ
กดตัวไหน
เอา เฮ้ยลองหน <laughs>
เอ๊ะ
เฮ้ยภูมิมาหาผมได้เห็นผมไหม ตัวล่องหนปะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ นะฮะ เอา <laughs> เอาผมไม่รู้นะคนอื่นเห็นผมบอกผมไปแล้วนะฮะบ๊ายบายฮะสวัสดีครับ